สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนาจะนะครับ กับผู้เล่น POK ครับ ฝั่งสีขาวแต้มคะแนน 1,596 พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน 1,532 ครับ ในกระดานนี้นะครับ เราจะได้พบผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับ ใช้ม้าโยงขวา แต่เป็นการเดินม้าเทียมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสลับเป็นม้าโยงขวานั่นเอง ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ ใช้ม้าอุปการขวานะครับ เมื่อสีขาวนะครับเดินม้าขึ้นไปอีกช็อตหนึ่งนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงก็เอาเบี้ยนะครับ กินตัดหน้าเบี้ยเลย สีขาวครับก็ใช้เบี้ยนะครับผมกินเพื่อรักษาเบี้ยคู่เอาไว้ จากนั้นครับสีแดงทิ่มเบี้ยซ้ำลงมาครับ สีขาวเอาเม็ดขึ้นไปผูก และสีแดงครับทำการเดินม้านะครับผม ตานี้ทำให้ขึ้นรูปหมากกันเสร็จสมบูรณ์ครับ จากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีขาวเอาเรือกดขุนครับ สีแดงเดินเบี้ยคู่ สีขาวครับขู่ซ้อนเรือครับ ฝั่งสีแดงปูสีเบี้ย สีขาวขยับเรือมาซ้อน จากนั้นสีแดงครับผมทิ่มเบี้ยริม สีขาวครับเดินเบี้ยไปยันเอาไว้ครับ สีแดงกิน สีขาวครับใช้เบี้ยในนะครับกินออกนอก ทำให้ตานี้ครับ สีแดงเอาเรือมาจับโคน ตานี้ครับสีขาวทำการเดินเม็ดครับ ฝั่งสีแดงครับเดินม้ามาบังตาเรือ สีขาวครับผมจึงเดินโคนไปผูกเม็ดไว้ สีแดงจึงเอาเรือมากดขุน ต่อมาครับสีขาวเอาม้าจับเบี้ยครับ สีแดงถอยม้าลงมาผูก สีขาวครับขยับโคนขึ้นไป สีแดงขยับเรือผูกครับ สีขาวครับผมทิ่มเบี้ยครับ สีแดงไม่กินครับทิ่มสวนเข้ามา สีขาวครับจึงมีแผนเอาเรือกดไว้หลังม้า จากนั้นสีแดงขยับม้ากลับมาเตรียมบุกเม็ดอีกครั้ง และแต้มพังกำแพงครับผม สีขาวใช้ม้ากินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงครับผมทำการกินออก สีขาวครับหงายลุก สีแดงครับขยับขุนขึ้น สีขาวเอาเรือเพิ่มเข้าไปครับ สีแดงต้องเอาเรือมากดหลังเบี้ยหงายครับ สีขาวจึงเอาเรือไปผูกเพิ่มอีกหนึ่งลำ คราวนี้สีแดงดึงม้ากลับมาผูกอีกรอบครับ สีขาวครับใช้เบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำ สีแดงครับผมจึงใช้เรือแลกเรือครับผม ส่วนสีขาวนะครับใช้แค่เบี้ยนะครับผมกินรุกสีแดง ขุนสีแดงนะครับถอยลงข้างล่าง สีขาวพัฒนาโคนเพิ่มเข้าไป สีแดงครับจึงเอาเรือมาจับเบี้ยคว่ำครับ ฝั่งสีขาวครับหงาย สีแดงถอยหลบไปด้านหลังด้านซ้ายนะครับผม สีขาวใช้เบี้ยหงายกินอีก สีแดงครับผมใช้โคนกินเบี้ยหงายกลับมา คราวนี้ครับผู้เล่นฝั่งสีขาวเดินโคนนะครับไปผูกเบี้ยหงายไว้ สีแดงขยับเรือหลบครับ สีขาวเอาเรือจับโคน สีแดงเอาขุนผูก สีขาวครับกินเบี้ย ส่วนสีแดงตีรุกด้วยเรือ สีขาวครับเอาเรือบัง จากนั้นสีแดงกินแลก สีขาวจึงใช้ขุนกินเรือเหมือนกันครับ สีแดงครับผมจึงเดินม้ามาต่อม้าครับ สีขาวยอมต่อนะครับ เพราะว่าได้เปรียบอยู่ สีแดงครับผมจึงใช้โคนกินม้า จากนั้นสีขาวครับเอาเบี้ยหงายนะครับไล่โคน โคนสีแดงครับผมถอยลงข้างล่าง และสีขาวครับผมทำการขยับเบี้ยครับ สีแดงครับเอาเม็ดขึ้น ส่วนสีขาวไถเบี้ยเข้าไปอีก สีแดงครับถอยม้า ส่วนสีขาวครับหงายเบี้ย จากนั้นสีแดงขยับม้าขึ้นมาครับ สีขาวขยับขุน สีแดงก็ขยับขุนเช่นกัน จากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีขาวเดินเบี้ยหงายนะครับมาขวางไว้ สีแดงขยับขุนหลบเข้าบ้าน สีขาวครับเอาเบี้ยหงายมาซ้ำ สีแดงเอาเม็ดกิน สีขาวครับใช้โคนกินตอบกลับในคราวนี้ ทำให้ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมต้องขยับม้ากลับไป ในการไล่ตรงนี้ครับขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ เพื่อประหยัดเวลาในการรับชมครับเห็นสีขาวนะครับ ค่อยๆทำการบีบพื้นที่สีแดงนะครับ แล้วก็ได้กินเบี้ยคว่ำไปอีกหนึ่งตัวด้วย และถ้าในระหว่างนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงชวนต่อตัวหมากนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวก็ยอมให้ต่อเลย ครับและตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปลายกระดานจริงจังแล้วนะครับ และเมื่อขุนขาวนะครับอยู่ในตำแหน่งนี้ก็เป็นทรงเตรียมลุกจนนะครับ และถูกปิดลุกจนดังภาพนี้ครับผม